วันนี้เราก็มาอยู่กันที่บ่อตกปลาแสนสุขนะครับ ค่าคันเบ็ด 20 บาทนะครับ ตรงตลาดนัดสังกะสีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับผม จะมีตัวไหมเอ่ยวันนี้ โดนแล้วครับโดนแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โหมง โอ้โหสัตว์มงพอดีเลย เห็นเลยนะครับเคาะครับ เบาๆแต่เคาะแบบยาวๆครับ เคาะ1 2 3ครับ โอ้โหนี่ครับ ของแท้ครับของแท้ เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับผม ตัวไม่ใหญ่ฮะตัวนี้ตัวเล็ก ปลดกระพงก็ต้องระวังระวังหน่อยนะครับ ไอตัวเล็กๆเนี่ยชอบดิ้นชิบหายเลยเนี่ยเห็นไหม ต้องมีครีมยาวๆนะครับ โอเค ตัวนิดเดียวเอง พอเทียบกับครีม <laughs> ตัวยาวเท่าครีมเลย เดี๋ยวผมจะหาตัวต่อไป ตอนนี้โดนแล้วครับ กระพงกระพง กระพงพี่ ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ เออ ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ อุ้ยหลุด
หลุด นิดเดียว
ไม่เป็นไรพี่เอามาเทสเหยื่อเฉยๆเหยื่อกัดตัวนี้ฮะ นี่เยอะหลุดเฉยสัตว์ โดนแล้วครับใหม่เอาใหม่ตัวไม่มีลิ้นฮะน่าจะใหญ่ฮะตัวนี้ ตื้อเลยฮะตื้อเลยอุ้ยไปแล้วครับไปแล้วอุ้ย ปลายี่อะไรวะ อุ้ยกระพงแน่เลย เอาแล้วฮะเอาแล้วฮะ เอาแล้วฮะโอ้โห โอ้โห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  โอ้โห ตึงๆมือเลยครับผมตัวนี้ ปล่อยตกครับแล้วก็เจิกเบาๆอะ ปลาอะไรวะ ปลาอะไรอะ กระพงปะเนี่ยแต่เคาะสับมามันปึกเลยอะ โอ้โหปลานิลใหญ่ แดกเต็มปากเลยมั้งเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเอ้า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 ไปไม่หยุดเลยเอ้า เอ้า เบรกไม่ได้หวานนะครับนี่เบรกแข็งอยู่นะ แต่ตัวเบ็ดตัวเล็กคันก็เบรกแข็งอยู่ ก็ติดปากแน่เลยเต็มปากแน่โอ้โหเข้าข้างตัวไอ้จัดเลย ปลาหลุมด้วย เอาแล้ว โอ้โห นี่เหยื่อเขาดีจริง สัตว์ติดยันข้างตัว โอ้ย โหนี่เลยครับ อ๋อตรงนี้มันไม่มีเกล็ดอ่ะ ตรงนี้มันไม่มีเกล็ดอ่ะโหดู อ่ะอย่าใช้มือจับนะครับถ้าเกิดติดอย่างนี้นี่ตรงนี้มันไม่มีเกล็ดอ่ะ ปลาไม่ได้ป่วยนะมันเหมือนปลาเก่าอ่ะ เป็นแค่อย่างใหญ่ ไปดูให้เทียบครับ โอ้โห ของแท้ครับของแท้ โหคิดว่าโดนแล้วโดนกระพงซะแล้ว โถ่เอ้ยที่ไหนได้ เฮ้ยผมเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
โหนี่นะครับ
เมื่อกี้ฮะ เปิดกล้องไม่กัดครับพอปิดกล้องโอ้โหปะบู เต็มปากเลย ง่า เฮ็ดแค่ ดูครับว่ากัดอะไรดูครับโหไม่กล้าจับเลย ดูครับว่ากัดอะไรดูโอ้โห ของแท้ครับของแท้ อือหือตัวใหญ่ด้วย อือหือ เปิดกล้องไม่กัดครับพอปิดกล้องจะกลับบ้านครับกัดเฉยโอ้โหดูเต็มปากเต็มคำเลย สุดยอดครับผมโอ้โห สุดยอดมากครับ นี่ครับกำลังกลับบ้านเลยครับผมเคาะ1 2ครับเบาๆ ริมตลิ่งโอ้โหกัดเฉย ดูตัวครับดูตัว โอ้ย อ้าวหลุดพอดี โอ้ดู ใหญ่มากครับ สุดยอด ของมันต้องมีครับผมนี่ครับเหยื่อตัวนี้เลยของพี่อาร์มครับ นี่ครับตัวนี้เลยตัวนี้เลย ถ้าเกิดเคาะเร็วๆนะครับใต้น้ำนะครับจะออกเป็นเพนซิลนะครับใต้น้ำปล่อยถ้าเกิดพอเราหยุดปุ๊บมันจะจมถอยหลังนะครับ สุดยอดครับของมันต้องมีครับผม